เอาสบายดีพี่น้องมาเบิ่งเดาดูดิกินหม่งม่วงหม่ม่วงม่วงสมบักนาวอกเอฟซีคนฝากเงินอนไม้ักยาเดี๋ยวคนเสื้อเนี่ยเรียบร้อยแล้วหาพัดปุ้ยนี่ขึ้นมาบักม่วงเลยมากินลงยูทูบเลยนี่ประเด็นี่สิ่งนี้มึงสิไปใส่แล้วปุ้ยนี่ใช่โงเง่าเนาะเออจะไดน้าคนใส่หม้อนาวอกมีเดือพัดกับเจ้าอีกจะาลอยฮะเอาบอกใช่ซื้อแถมมาซื้อใช่หร้อพี่น้องบักนาวอกค่ะ เอากินกินกินคือกันเบิมืองอาหานโอ้ยไอ้โล่ไส้ขากินน้ำจืดจะเห็ดแมวหนิอะไรเงี้ยอะไรบ่ข้ามใหญ่บ่เว้ยข่อยายอยู่อกินหมดไหนดิเนี่ยไม่พอเจ็บคอมาเริ่มพี่น้องบ้านเมืองเริ่เออแข่งน้ำเนี่ยโอ้แข้งน้ำอันนี้เจ้าดี่ก้หูแล้วนี่เอฟซีเบาบิโลนี่บ้านเมืองแข้งน้ำเนี่ยเวนบอแต่จ้เอฟซีเบาบิโลเวนบอโอ้เบาบิโลมีเอฟซีบ้านคอยอีก เอาเบิ <si> <S <s ่งเข้าใหญ่ๆเปล่าเรื่งพี่น้องเรื่องขากันนี่นี่จวดจ่ากนี่ไม่ใหญ่นามมึงคือแหล่สิไงทั้งแหล่ทั้งเหลื่อมมีร่ายอยู่ด้วยพี่น้องโอ้สส่กินเลยพี่องหญานี่ไม่แค้นกันมี่นี่เบลืองไรเบลืองอะไรบ่เว้ยพี่น้องเด็กเลขได้ดิเล็กเลขได้ดนี่ธรรมดาบ่ ไทยไทยอันนันอันผเราเบเลย่ไผวะโอ้ยจะเป็นบ้านะซอมหุยจักคือกันจไม่เอาอนนัโอ้กูชิจักก็เปเจ้ายงเนี้ยหยงมีผู้บ่าวอยู่มันี่โอ้โหทรรมาได้มีผู้บ่าวไอ่เล็กขอเช่ว่าอแก่หรือขอพี่น้องมันี่มันซักหัวในก้นผู้นี่พี่น้องในก้นมันก็ซักนี่ขานีมันก็ซักนี่ ปนินนะครับมีะไนินปนินนี่ก็ซักกันปนินนี่ปนินนี่ซักใส่กระโปงเลยก็จอซสมอแม่รอใจกินวเวรอพี่น้องจะเก็นนะว่าสุพี่น้องจะพังเมืงนี่พี่น้องเอฟซีคนตัวไทยได้เลยดีเมียคอยไีพยากเห็นมีคนลอกไทยนั่งเอกคนจะไปใครเล ใ่เอกเกจกัะไรเอกสามกูไม่ข้าเฮ้ยแม่ไอ้โมนี่ไไอ้มกินบอบอกดีเ้ยมานาเรียนพาเอาถุงกันเว้ยเฮ้ยขัากุเสียขัากุเสียมึงกูชเ่เงินมึงเมื่อนึงนี่ขัางกูได้ก็เอาบัถุงแล้วบ่พอเรียนเอาคือบมกินบักพัตตินนี่โอ้มีจักหน่อยอีกมีจักหน่อยอีกพวกเราใช้ มาเร็วอมาเร็วโอ้ยเว้ยคามปแ้วเอฟซีจอ์นคุณจะวัดไหนอะพาขึ้นไปจอห์ฮะกุงเทพมหานครโอเจ้าก็บเราไทยเป็นหรเป็นจังหน่อยนะเอาว่าไอสวัสดีปาษาไทยงามมึงฮ่ฮไปินไปละมาอีน้าปินพผาไม่ส่หว่โอสวัสดีเขาเพลินปนมา อันนี้ปนินมึงหยานี้เดเขาข้นมาี่ยังซาจิเมนหกเอัคือพวกแกที่ไม่ใช่ดิเดว่าดิบมึงตุกค่ะทะเลบ้านยังว่ามึงเนี่มันพูดมันพี่น้องใคถือเลรีโตเดี๋ยวมันเสื่อมยาบหอยเด้อมันเสือมร้านปนินปนินกับใครเหรีกโตถือเลรัฐบานเนี่ยพี่น้องมันเป็นจีเลรกี่คนมา้เลย นีเท่าไหอยู่บ้านเลยต้องาอยู่ก็ถึงเลยพ่เริ่มเรสิบเปเขตจังเพดสี่ล้านบับ้านเองบล้านบบออยู่วัดจองเพเมือนนนะี่ขยันชิได้อยู่เนาะแ่มันบาปมันสทเนนี่ว้าว่อนี้หี้มันลายเนาะพอเป็นตะกร้อเนื่อพี่น้องเลเป็นตะกร้อแบกนาวอกเนี่ยนาวอกบักเอ้าแนวฉีดขี้ล่างนาดิ บอกาล้อบยอดไฟเลยขีายใหม่เลยโอ้ยงามเลยแท้คลิ่อย่างนี้อแ่มาบอกปองบ่ตายมาปองบแกหเีว่าตีโอ้ยบอกปัติกิดเบ้อม่ป่องกิ่มต้นจะตกลังเฮือนนตกับสวัรค์มันกับวสียจะนะใช่ปองเบิองารกูสร้างให้ารตัวไหนตัวไหนารกูสร้างให้ ยังกลนี hmm. yeah. well, been, oh, mm ่ว hmm. yeah, yeah. yeah, ่าปูบ่ะนีตัวไรไล่กูซักให้เฮ้ยโอ้ใช่บ่แม่นนบ่แม่นเลโอ้ดีกูจือไหนดิมีสี่ดอกซักแต่ยังได้รอยคนไ่ดอกม่แป็นปังวิจิตรเจ้กรอย่อนีเลย ไครบูพิษเวอร์กินเวอรมันจะเป็นอย่างข้ามทางอะไรไม่รู้ยงช่วงจังบูพิษหรอก้อนกระป่ากระเขาเลยเนี่ยแบบ,บสุดเสดบอกยิ้ทัวร์ไอ้พี่เจนด้ว่าไปกับไอ,อ้พ่ออยู่ไหมบเอาไปเอากระสอบบุกวางซื้อมาแต่บาทบ่นอรเด็กก็ <laughs> เห็นบางคนเสีด้อเ <laughs> ด็กคเนาะ ก๋ยังหมูฮันกินข่อยทามบหัวซิฟาน่ว่าอะไรก็ไม่กหัวซีฟานข่อยทาอะไรข่คนคิดว่าหาฟันกันหาฟันเสียบุพิดบวอมเหรไม่บุพิย่งนี้พิตรนาป้อนกระปากกันรเงกิน่งน้เปน่เมาพี้งี่เพิปากเลออหอบัวกราแดกพิปลาแดกปาเลือพิรนะกินใข่กินไเงืนโอ้ยรักละจ๊ กินมลักตาตีมันจังอ้เป็นจกมลักป่นจังีบ้านบ้านเด็ดออนจังไปนอนไปาใส่ไปลั่งอามาอเาแมวายหานแน่แชงถือีะจักเล้นเื่นไปสจะัปไล่หันแหลมมือนะหันจกัดต่อู้วก็เอาเย่ะตัมน้ำมัน้แพ้จะเอิเพิ่ก็ได้เออจะาก็เสียเสียเอม บักเตียนลงมันจะไปจอดอยู่นําปันดาเตียนยังครับบ่ใหญ่ไปได้ครแต่มันิค่อยสิไปใส่นอจกไปมื้อน้อ้อกับเจ้า่ล่ะสิได้ยินไปแน่เดว่าไผคือเตรียมคนเอ้อยู่ไสไปซือ ยักษเซนเท่าไรก่อยบหู้ตกเตียไปกระพกกระป้าไปเอามาให้กินเ้งเชาไปเบาพ่อแล้วหันแล้วไ่อเอแล้วหมยโดไบรนขึ้นมาหลดบอาไปคัน้ำมันก็บอนใส่มันแป้หน้ำเขาบอกเาใส่หอมเนางปนินเอาไห้มาหน่อยนี่หอมนองปนินเหนองมีปรโยน์แล้วมันใส่ให้ไปแลก โบราณเบียคามุ้ยมอไปเลยมอีคาใครว่าเียคาอ่นะท้ายังหาบยางรถไปรบ่ามันใช้ไบริงเลยตีป็นยังใน่กระติกจังมันมองไปเลยนองเียคายางวัดเลยเลยร้านเย็ยร์เพื่อนเรเพื่อนใจเล็กจีบวาว่าเล็กจีบว่ะที่น้องเลยมาเอาขี้ส่อยู่้อนเชื่อว่เย็นเนติจัก่งเลยอ โอ้เจสิบาจักทงกิน right. ผู้เดียวบบเป็นอไป่องเยู่ลงทรลงไงันาหาพงอเดีอยาเงี้ยเดอไหวเร่องกบรปยงหลรเีวเพิ่นนะผายไปเนาะขานะขาาเมาบ่มีนี้ยลมองไปเนาะบีไ่ได้เนาะอีกไปไหญกันเดียเธไปเกันต้นใ่ญ่ๆา ากวาาโอ้จะมาหนาดำแหงือจะคุมดำหน้าแสงเล้วหรอนคือว่าโอ้ยดำหนาบ่ดำหนาก็ดำตกเฉียหนาอ่ะเด้ก็เลยบอกว่าเด้อพาหนาจะอยู่อยู่วัดคุณเตีงว่ะหัวเดอนี้เล่นบุ้นนี่ว่านี่หันมาทมานอเคเลยไหม่านี่ยหันมาในว่าหน้าคำเดียวองงีบ้งันในที่น้งไ

มันหัวปันท่งรอนเนาะเมื่อบ้านบัวสองคนคือเวีนมาพี่น้องบ๊ว้เลยโอ้ยังมันวานมาหนได้ดออโอ้ตะคงนี่ได้ลายแทะจัมจุ้งหาขันใจมรบ่โ้จากผ้าสมผ้าวานพี่น้องมาแลน่มะอท้อ โอ้ยอ oh, uh, uh, ีแออีหามึงสาตุเลนเลยเหลือแตเป็นผู้สาวีีนกดูรูปมือมือตัวปลดปยาเห็นว่ามันดูรูปมืออยางโอ้ยตาแกจะบ่อกยาดิโอ้ยดูรูปมืออีกวัต ยังี่ไแมยังนน่มี่ช่อาพี่น้อไมน้อยงานมาเติมมีเลยอีสารก็อีนแน่นีนาอีแน่กเคยตีนอม่ี้แมาละคอเนม่เแมปริษฐ์นตั้แตตี้แตน้กวุก็ิดสมแล้วกินหวานเจได้ใหญ่พ่นพี่น้อง นาแลคือพตัตยินเลยเออเาพี่น้องสุดท้ายกันสิบประมาณนี่เนะาะว่าจ้าได้ที่โบสุภาพข,ขอถอนนัตี่นี่เนาะบอปุ้กโก้เปนเทิงนี่มิแต่ขอบกอดตัวเองนี่ก็ใหญ่เขาเองเนาะนี่ใหญ่เาขาเอง,อเออง,เองบอบุกเกี่ยวบุ้กตือสาเนาะนี่ก็ร้านบักนาวอ่ังเจ้ามาแต่ใช่เนะบอเนะเอาขอขอบใจสบายดีบ๊ายบาย